ลงก่อน
เถอะ
เฮ้ยคืองามเลยลูก
อ่ะฟันฟันฟัน
ฮะ คืองามเลยอุ้ยคุ้ณอ่ะคุณ
โอ ยพูดโอ้ย
โอ้โห
กินขนม
โอ้ยห่อนดาก
คุณ โอ้ หอมเครื่องมันหน่อยแล้วเนี่ย
<laughs>
หอมเครื่องหน่อยมันต้องแก้วก่อน อ้าว อ้าวโอ้ยยังเพิ่นเลย
สุดอันแม่อาเต้ซื้อให้เจ้าไปขึ้นมือได้จังว่าเอามาใส่ให้ลูกมื้อนี้ บ่ มันสิเคินมันแหละ
ใหญ่มันจะหน่อยเกิน
โอ้คืองามเลยว่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผัดกินมันหวาน
ไอ้ครบแน่
ขี้มูกแห่งไร เอาเจ้าหน่อยมาแตกออกแต่หามันกี่หะ เออค่อย
มันแตกออกแต่ใหม่แห่งเต็กแล้ว
เออมันจะได้ไปซื้อใหม่เออพ่อ เก็บกิน ใช้เบิ่งอ่ะโทษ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 งามแท้เฮ้ยอันนี้
เด่นดีวะ
เอาให้พ่อมันดูค่ะ
ตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงอ่ะพ่อนซะเด้งดึงใช่ไหม
ย่ำห่อนให้มือ
เอวลันปัดซะ
แหมลานปัดลานปัดลานปัดคุณอ่ะ แหมลานปัดลานปัด มันมักเพศละเอียดเลยนะ พูดพูด บ้าลูกคืองามให้ลูกคุณวะ
ด่าก็ไม่แอนบ่
ไปบ่น่ะ
อ่ะลูกดึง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 จ้ะ
เดี๋ยวจะปู
พ่อกับมือบ่เนาะมือหอนก็มาใส่ให้
พูดพูด ยากูกับแสนห่าง
มันพอได้เลย
อืม
โอ้ย พอพอพอแล้วพอ
พูดพูด พูด ขนมก็ขนมหวานแท้กิน
ให้เราพาไปซื้อเองอยากสิฮู้รสชาติ ว่าลูกจะเป็นอะไร คันตอนนั้นมันบ่เอามันโนโน่โลด หัวโน่หัวไข่โลดต่อคันเพิ่นบ่อยากได้เลย คะแนนเพิ่น
โอ้
ดึงมือทบออก
แบตสำรองอยู่ใส่ใจเฮ็ดกินแล้วเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งคนสวยเต้นก็มาต่อกินข้าวพี่น้อง
ก็ดีบ่
อืม แกงเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
อืม
มาม่าย่อมากินได้
อืมจ้ะเอาออก
พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานจ้า กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าแซ่บๆ เพิ่นอยากกินแกงเขียดเพิ่นก็มา แต่งพวกเขาล้วนๆเลี่ยนๆแล้ว
อืม
มากินได้ไหมใจเอ้ย
แต่จะได้แค่คนอยาก
ผักบัวมาเป็นสวนใจเอ้ยยอดดอกผักบัวนะ โอ้ย
เพราะว่า
มากะตะจำกี้กับบ่ป้าน
อาศัยเวลาอยู่ คนอยากแต่มันอดบ่อยู่มันกิน
ข้าว
บ่เผ็ดบ่น่ะ
นี่เหตุก็มันเปียกเลยบอก
ฮะ
โอ้ยบ่ทันอาบน้ำเลย
น้าบ่เผ็ดหรอก
จักผมมันอยู่
บอดีพอดีกับใจแหละ
สบายดีพี่น้องกินข้าวด้วยกัน
ใจมันก็บ่ค่อยมักเผ็ดปานใด
น่ะ น่ะว่ามันยังคือขาวเป็นลื่น
แซ่บบ่ใจ จะได้คมบ่ได้หนึ่งหรอ กินใส่ข้าวหน่อยเด้อยุบกินยุบกินแต่ตอนพักลาย
เอาเอากินกิน มันเห็นสั่งให้ใจร้าย
อืม
สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าว
มันบอกพักก็บ่ได้พี่น้อง
มาเด้อลูกสาวเด้อกินข้าวน้ำแม่เด้อ
อืมอำลำสม่ำเสมอเลยยาย คมอำลำเลยยายเอ้ย
คมเลยเนาะผักกระดาษผักกะนี้ปานนั้นยายแปรใส่จนบ่เห็นฮอดเจีย
อืม
อาลีติ
หมายคมจนขืนยังว่าพัวยังมาทั้งกินทั้งสายหัว ถ้าไปกินน้ำสดไปแห่งคมก็อย่าซะ
อืมรักดังคม
อืมใส่
อันนี้ก็ยังคมหน่อย
ใส่น้อยเดียวยัง
อืม
จะอยากกินอะไรเด้อแม่ ไปบอกจะใส่ลาย
เนาะ เอาไปตอนเนาะ
เอาเอาเนาะเสือเอาหมดจ้ะ แล้วหอมในพืชนี่แหละน้อยเดียว อ่ะอืม
อืมว่ะ แสบแล้วเนาะ ฮาม มากินข้าวบ่ลูก
อืมเอาค่ะ
แกงเขียดได้
ตอนเนาะ
ตอนแล้วก็น่ะมันก็เสือออกเบิดแหละสิมีนะ
น่ากระแสบกันใจพอดีดอกฮะ เข้าใจคือยายแป้กันมัน
ก็จะบ่มีไปกินนำแหล้ว
ปานนั้นเราคุยคำขาวห้าวกับบ้านเบิดเซย
อืม
มากินยามมื้อเช้าเราหมากแม่
อืมอืมอืม
อืม
เอาหมักขม
อืม กินยังก็กินแสบกินนัว
แล้วเขาจังมีเหือมีแห้ง มันยังกระแทกบ่มันยังกระแทก
โอ้ยบ่เนาะ อืม คันหูนั่นเลยกูบ่มาปลูกจับหมักโม่นะกูบ่ลงเฮือนมาซ้ำนะ
อืม
น่าจะเป็นนี่แหละไม่เป็น
มาเว้นนี่ก็ลงมาเว้าใส่ มาเว้าใส่มาเว้นนี่ก็ เราอยู่อันใดจ้ะ
อาร์ตมืออยู่ ยังบ่อยู่ ยังมาเวียนมาบอกใช่ไหมคือเรา
เว้าแบบใหม่บัด
อืม
ว่าน้องคน บ่เป็นตากับจังซั่นแหละ
อืม
อืม
จนกรอกกันดีอะไรไปเต็มปาก
คนบ่เป็นตาคนบ่คือหมู่ก็แน่นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ยังใจนะเขา
อยู่ในผัก
สนั่น เอาหูไกลๆไป
พักมาแล้วขอบบ่เห็น
ต้องสนใจ
หุ่น เจ้าเนี่ยพักดังคมครับ
ในผักได้คมเลย
อืม มาเพื่อสนใจเห็นเจออยู่
มีใครซื้อว่าต้นมักลีต้นสิบบาท มันมาขายเอามาให้งัว มันต้องเป็นหมาดอก
ชวนนี้บะ
อืมเอาตอนนี้เลย
สอบภาษาแล้วบะ
อืม
เมื่อยชวนมันก็หายกันได้คน
ไม่เชื่อแห้งแล้ว
เสียได้คนไปกัน
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บแซ่บ แน่เบิดแล้วพักดังคมน่ะ
อืมไม่เห็นนะ
อีแม่อีแม่แกล้งเบิดตอนนี้บ่เขียด
พยายาม พยายามกินเลย
นั่งไม่หมอเหรอ เจอกับบ้านตัวนี้ละ
บ่ละ เบิดตอนนี้
อืม
ห่อนจักมือวะคนอย่างลงเยี่ยงเต็มหวยพี่น้อง
หอนจองมั้ง
อืม
ตาบคุ้มใหญ่นะคะกุ้ง แต่คือเชิงหง
บ่ได้มือนะเฮากับตั้งข่าวสิไปนำชุมเจ้าค่ะนะ เลือกหมูมูเลยบ่ได้ไป
นั่งอยู่หมอเป็นหาเขียนหักเบิดแล้ว
แซ่บบ่ใจ คนยังบ่กินเขียนหมูมากินเขียนหน่อย
ให้มันกินอยู่แต่เก่า เขียนหน่อย งาพ่นมึงเห็นละงาพ่นมึงก็กินเขียนหน่อย หากบอกกินกบกินเขียหมอ
อะไรติ
อืม เขียนหน่อยกิน
เราเป็นยังเนาะ บ่ยากเนาะ
อยากตัวใหญ่ ตักใจเห็นอ่ะมัน ผมหมักคมอันแบบ
บุคมอยู่นะ
หืม
บุคมนะ
อืมคมนี่เนาะ
อีกี่เต้ยังลงกระลา ขาวๆแบบแบบ โอเค เต้ยังลงตลาดนะลูก
เอาหมอมาตักอีกมืออื่นก็
กินมือครับ
เอาหมอมาตักอีกด้วยนะ
เตะแห้งเนาะ
แต่บุ้มมันท่านแท่งมันท่านทางโซลาร์เซลล์ คุดคล้องก่อนหรือวะ เนื้อทางมา
คุดที่ปลูกมะพร้าวเขาที่คล้องคือครับ
เขาจะปลูกเป็นเลียนไป
อืมเห็ดเรื่องงาม
เห็ดเลียนงามๆไปใจ เอา
จับลาย
ๆพระอาจจะห่ออยู่นะเฮ้ย ห่ออยู่นั่นสิ
เจ้าแล้วก็จ้ำหน้ามันแล้วก็ไปเจ้า
อืม หมออีอยู่กับกินหมอก็ไปโรงเรียน
พอกันคลิปหนาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า